โอเคไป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 
นภาไปแล้วแป๊บนึงป๋าวางโต๊ะโต๊ะจีนกัน
โอ้โห
ลงทุนฮะลงทุนผมมีสามอันนะวันนี้
พกพกพกโต๊ะ
เอาเอาไว้
พกโต๊ะจีนมาในเกาะเลยไหมพี่คนถ้าจะถ้าจะวางโต๊ะจีนวางวางในเกาะเลยไหมพี่
ใช่ ใช่
ว่ายน้ำรอในเกาะแล้ว
ชึบ
ไปขวาไปขวาไปขวา
ไปขัวไปขัว
กลาง กลางเล่นกับไลเออร์ยากอ่ะ
ป๋า ป๋าเป็นคนใส
ว้าได้ได้
เป็นคนเมียงเจ้า
<laughs> เจ้า
ไปบู๊กับเนวาน่ามีลุ้นกว่าไปกอย่าก็ได้วะ
รถผมก็พัง ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาเอา ไอ้เหนียวรอพี่ด้วย
มัน
ขออีกคนนึงขึ้นรถกอย่าหน่อยมันไม่ไปสักทีเลยเนี่ยรอคนเต็มเนี่ย
เต้เต้เต้ไปขึ้นเต้ไปขึ้นเต้ไปขึ้น
แต่ว่า
ไปสายแปดสายแปด
ไปดิไอ้
ต้องรอคนเต็มก่อนถึงไปใช่ป่ะ
คิว
เออ
รถเมล์รถเมล์สายแปด
สายแปดนี่หว่า แฮปปี้แลนด์จ้า
ปารถเมล์สายแปด
แฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์ โอ้โห
ซื้อเอาครับไปขับขี่อะ
ดูแท็กซี่ไข่เหนียวขับรถนู่น บี้มันแฮปปี้แลนด์สายแปดบี้มัน
เป่ารถเมล์โหดเนี่ยเป่ารถเมล์โหดนะ
<laughs>
ดีฟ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  ตรงนี้เป็นแม่น้ำลืม <laughs> ดัน
เองจะลงน้ำเหรอไง
ขวาข้ามสะพานข้ามสะพาน
ดันกอหญ้าไงเมื่อกี้อะไม่ให้กอหญ้าลงน้ำไง
อืม
โอ้ไต่หัวรถไอคิวไอคิวไต่หัว
โอ้ยไอคิวเติมยางมาเยอะนะลมยางมันเยอะอะ
กอหญ้าชน ไงฮะ
ไอคิวอะไม่ติดของอาร์ตี้มา
อ่าอาร์ตี้เข้ามาแล้ว
คนตามมาตามมาทุกคน เรายังไม่ได้กล่องหรอกแต่ละ
ไป ไปไปไป
แต่ละเยอะเอ้ยมีคนอยู่แล้วอะ
ไม่เป็นไร
เด็กน้อยเด็กน้อยยิงได้
เนวาน่า
ตาย แล้ว
ไปเรียกเพื่อนมันมา
แฮปปี้แลนด์สายแปดมันดุจริงๆเนี่ยคุณพี่เป้หรอ
แล้ว แล้ว
ช่วยโนหน่อยช่วยโนหน่อยโนหน่อยช่วยโนหน่อยช่วยโนหน่อย
มาแล้ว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 
คนเข้าคนเข้าคน
คุณกอย่าโกลเด้นมา
ทำไมชื่อโกลเด้นวะเหมือนหมาเลย
มันก็แปลว่าทองได้ไงมาเขาอาจจะชอบความหรูหราไง
อ๋อ โอ้ขอโทษค่ะ
<laughs>
ยืด
หน้ามาหน้ามาหน้าป่าหน้ามาหน้าต่อเข้ามาแล้วนะ
อ่าอ่า
เก็บกล่อง
กดเด้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ลบเกาะให้อุ้ยมันหลบมันหลบ อีเดนอีเดนมา
ไม่ได้หรอกป๋ามาแล้ว
อะไรอะอะไรอะกดเด้นอะไรอะกดเด้นกดเด้นมาดิกดเด้น
<laughs> กอย่ายิงรถว่ะ
เดี๋ยววัดอะ เดี๋ยววัดแต่กดเด้น
อ้าวฮิวมัน
ไหนโกลเด้น
ซัพพอร์ตด้วยโอ้ยไม่หันไม่เห็นฮิวเลยป่ะไม่เห็นตัวฮิวเลย
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงเห็นไหมอ่ะหลังเขาอ่ะ
อ่ะตัวฮิวโอ้หลังโอ้หลัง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 
ไม่ไหวแล้วกูชาร์จแล้วกูชาร์จแล้วกูชาร์จแล้ว
โอ้ยล้ม โอ้ยของตกโอ้ย
อีกขอเลยกันขอฮิวเลยกันขอฮิวแม่งก่อนเลยแล้วกัน
เออของตกอ่ะ ป้ารอก่อนป้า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  รอก่อน <laughs> จอดจอดแท็กซี่
จ้าเดน
รถใครมึงเลยไป
โอ้โห ไอ้ก๊อต
รถมึงแรงมากเลย
ไอ้ก๊อตกับอาร์ตี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรูดของพี่ใจเย็นโอ้โหด้านหลังเขายิงไว้อยู่
อะไรนะป่า
โอ้โฮ รถไอ้ก๊อตแรงมากเห็นไหมป๊า
รถแรงรถแรง
ปิ้วไปเลยเมื่อกี้
รถอาร์ตี้ อาร์ตี้เปล่าเมื่อกี้
โอ้โฮ โอ้โฮ
มานั่งมาได้
<chuckles> โบวี่โดนเหรอ?
แถวเขาด้วยนั่นน่ะมีสไนด์แถวเขาด้วยนั่นน่ะ
ตรงไหนอะ?
ประตูหน้าประตูหน้า
เห็นแล้วปะยิงอยู่ยิงอยู่
แตกแตกรับเลยรับเลย
ขอยาโดน ขอยาโดน ไป ไปซัปพอร์ตหน่อย
ประตูหน้าประตูหน้า
ไว้ ๆ ๆ ไอ้เหนียวก็โดน
ผมโดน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 
ขอฮีล ขอบคุณครับ ตรงป้อมยาม ป้อมยาม
มันมีฮิวมันมีฮิว
เพื่อนนอกประตูเพียบเลย
ไปฮิวก่อนฮิวก่อน
นอกประตูจะล้มแล้ว จะล้มแล้ว ล้มแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้ว
ตาย ๆ ๆ ล้มอีก ล้มอีกคน ล้มอีกคน โอ้โฮ แต่มัน มันชุบกันได้อะ
ว่าไง
นี่ ตายเสีย ตายเสีย คุณ heal คุณชอบ heal heal ไม่ได้ คุณไม่มีบัตร สามสิบ บาท ป๋าขอสักเพลงกำลังใจ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
ฉีดยา
ตัวยาก
สามสิบวิ
ในขณะที่ชุลมุน ผมนั่งเก็บกล่องครับ
เฮ้ยข้างในตายข้างในคนตายมีใคร
อุ๊ย
ยิงมาจากไหน
มันชอบโดดยิงอะ
บนเขาบนเขา
น็อกสอง บนเขาน็อกสอง
บนเขาบนเขา โอ้โฮ ผมเพิ่งเกิดนะเนี่ย ตายอีกแล้ว ได้อะไรอะ สามพัน ขอบคุณครับ เฮียหำโดน
ขอบคุณครับน้อง
บนเขา บนเขา ล้ม ๆ สมิลล้ม
ตายตายตาย
แล้วมันจะเจ็บได้ไหมเนี่ย
มาแล้ว มึงจะกระโดดยิงสักกี่รอบ กูอยากรู้ กูอยากจะรู้เหมือนกัน จะโดด
กูนี่แหละกระโดด จะกี่รอบก็เรื่องของกูไข่เหนียว
อุ๊ย หมายถึงมันป๋า
ไอ้ตัวนี้มันมีฮิวส่วนตัวมั้ง
โอ้โฮ หมายถึงมันครับ
กูกระโดดก็ไม่ได้
มันโดดน่ะ
นึกถึงตอนตัวเองด่าเลยไอ้เหี้ยมันจะกระโดดทำไมนักหนาวะ
ตัว heal เขานี่ แค่ธุลี คุณแค่ธุลี คุณตายเสียเถิด อุ๊ย คุณไม่ตายด้วย ได้ไง?
ลายไม่มายุ่งกับเราจริงด้วย
เลยอ่ะไม่เจอค่ะคนไม่เจอ
หน้าประตูกอย่ามาดักอะไรตรงสะพานนะลูก
มึงไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขาเล่นเป็น
เออขอโทษผมขอโทษเหนียวขอโทษผมเหนียวผิดไปแล้วเหนียวทำอะไรเหนียวก็ผิดเหนียวขอโทษ I'm sorry
มึงเป็นคนบาป
I'm so sorry I'm very very so sorry
ไอจีซัดไอแก้วกู เฮ้ยแจ๋ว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 โอ้โหไข่เหนียวช่วยยิง
อืม
เหี้ยสไนบนเขาเนี่ยมันกวนส้นตีนจังวะ
เนี่ยเรายิงกับไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ยแล้วมันไอ้ตัวด้านหลังมัน
โอ้ เยอะจังวะ
ซับอ่ะ
ดักดักรอหน้าประตูดักรอหน้าประตู
มันเขาอ่ะ
มันแค่ยี่สิบเอ็ด
อ่าข้างในเหลือแค่ตัวเดียว ตัดกำลังไปเรื่อย
มันมาอยู่ตรงประตูฝั่งนึงอะดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว ชื่อไวโอลีนเนี่ย
ๆถ้ามัน
เขาเล่น เอส วีดีซะด้วย
ตัดมีฮิวเหรอมีฮิวเหรอ
โอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลยลูก จีซัสจีซัสจีซัสโดนก่อแตกไร
ประตูล่างขยับเข้ากลางเลย ตอนนี้กลางแน่น
พี่ระวัง เฮ้ยมันลุมกอย่าอะ ตายซะลุมเหรอ <laughs> เจอเจอกอย่าดีเป็นไง
ก็ยากมันขึ้นรถทันได้ไงวะ
เจอกอย่าดีเป็นไงล่ะหือ
เฮ้ยรู้แล้วมันจุดเกิดมันอยู่ก่อนถึงสะพานเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วมันจะลุมเหนียวแล้ว
<laughs> กะยิงรถมันยิงตั้งนานนี่เฮียรถตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ยป่า
อ่า
ป่าจะ
กูก็ว่ายิงไม่แตกสักทีวะ
ป่า วิโนอาโดน
เอาไว้หนึ่งหา
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเหรอ
ตรงป่าตรงป่า สลาถอยมา เดี๋ยวซ้อน
โอ้ย
ไอ้เฮียเห็นเลือดส้มๆนึกว่าพวกมันซอมบี้
โดดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลายเออมาป่า ลายเออมา
อ๋อไลเออร์มา ไอจีซับไอจีซับ
เอาให้ได้ป่าเอาให้โอ้โหป่าโดน
โอ้โห
ฟาด ป่าโดนฟาดอะ
โอ้โหของตกเป็นล้านชิ้นเลยไอ้บ้าเอ้ย
ตี้ชุบพี่หน่อยตี้ข้างหลัง
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แตกเลยว่ะ
ลายเออมาแจม
ล้านเลยป่านั่งนับอยู่
ตาคนนั้นโยที่อะไร
ล้าเลยเหรอ
เล่นแล้ว
ล้าเลยเหรอพี่
เออป่านั่งนับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นล้านเลยพี่
ร้านร้านเลยอะป่าร้านเลยอะป่าอะไร
เออ เป็น
เออละ
เป็นล้านเลยอะพี่
หมาหลังเข้าหลังเข้าหมา
อะไรป่าตายมาแล้ว
หนัวเลยขนาดนั้นน่ะ
ลายลายนัวกับไอ้นั่นลายนัวนัวกับเนอวะน่ะ รถตีแรงเวอร์
โอไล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  เนบวลีดิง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 
ลงรถลงรถรถจะพัง
เดีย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 ลาย
แม่งดักยิงกันรถ ยิงยังรถเลยเหรอหลายอะไรทั้งหนาว่าหลายยิงยังรถเลยเหรอหลายมึงหลายรอบนะ
ชนชนอย่างนี้ต้องชน
หลายรอบแล้วหลายรถกูสองรอบนะสังสีเนี่ย
<laughs>
กอย่าลายมันยิงรถกอย่า
เป็นไง เจอชิคแชกชิคแชก ขอบคุณครับ ไปช่วยไปช่วยน้องพาอุ้ยอุ้ย เขาจะขับหนีคุณไวโอลิน
ตบไปสองนะตบลงไปสองนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ตบมันเหรอ
อ่ะ อ่ะจบเลยส่งนี้ ไปไงเนี่ย
อ่ะ ต้องบอกตบยุงสิ
โอ้
ใช่หรือไม่ก็ตบเผือกก็ได้ไม่ต้องตบหรอกมัน
อยู่ตรงตบเนิร์ด
หลายนี่หลายรอบนะยิงแต่รถเนี่ย
ตายเถอะคุณคุณแดมบิด
เหี้ยยิงไม่
ตายเถอะ
ยิงไม่เข้าเลยว่ะ
คุณชอบฮิวคุณชอบฮิวคุณต้องตายก่อน
ยิงมันไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยวดิไม่ทันคิดเลย
ป๋าจีชัด
เราก็รีบอีกแล้ว
จีชัดป๋าปล่อยเร็วอ่ะ ป๋ามาเร็วอ่ะ
ป่าแบบมาเร็วจนเขาไม่ตั้งตัวอะไรกันเลย
อ่าของไม่มีให้ drop แล้วเอามึงยิงเต็มที่เลย
ของไม่มี
ยิงยิงยิงเลย